โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แม่ขับรถโหดไหมหนู
หมดเหมือนเดิมเลยแม่แม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
อุ้ยอุ้ยเขาจะบวชกันที่นี่เหรอเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลก เพลงนี้กำลังมาเลยนะแม่สวัสดีครับมาแล้วครับใครต้องการรักผมมาแล้วครับ
คนคุยพาร์ทไทม์เหรอลูก
ใช่
ไหนร้องให้จบเพลงสิ
โอ้โห จำเนื้อไม่ได้ เลื่อนขั้นเขาไม่มีแล้วพนักงานผู้ทำจะมาแล้ว
หนูร้องเพลงเพราะเหมือนแม่เลย
ใช่ไหม
ถูกต้อง
สวัสดีครับพอแล้วครับถ้าต้องการรักผมมาแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ สวัสดีครับรับตาจีไปก่อนคุยป้าตา
แป๊บนึงนะลูกมีขอส่องก่อน
คนไหนวะเนี่ยชิบหายละ ชิบหายละกูจำเขาไม่ได้
หนูหนูคิดว่าคนไหนเหมาะกับมี
ถ่ายอะไรล่ะครับ
พี่ดอดรองเท้าหน่อย หนูตกใจหมดเลย ลิศ
มิเกลไม่มางัดร้านวะโอ้โห
เอาหนูไม่รู้ให้ไปไหมมี
ทันไหมล่ะเวลามันขึ้นแล้วมิเกล
น่าจะทัน ไปหนูรีบไปก่อนลูก พี่หนูต้องไปงานร้านกันนะ
โอเคครับ
หนูขับรถเข้าไปในร้านบนปะ
สอง
ไปไม่ทันนะอยู่เมือง
เดี๋ยวไป
เอา
บน
ใครอะแม่เมื่อกี้
นี่ไงแม่จะพามาหาพ่อ
จะบอกว่านั่นคือหนึ่งในสล็อตของแม่
ถูก
โอ้ได้อยู่มิได้อยู่ได้อยู่
ทันไหมน่ะ หนูทันปะ
อะไรอะไรแม่
เมืองบน เอ้ยร้านบนกับตรงเนี้ย
เมืองบน เออ airdrop ไม่ทันนะแม่ น่าจะ
ไม่ใช่ร้านบน
ร้านบน
เห็นร้านมาสี่สิบวิน่ะ
อ๋อ ร้านบน
หรือเราไม่ต้องไป
ไม่น่าทันนะแม่เอ้ย
ไม่ทันเหรอลูก
แต่แม่ขับไปก่อนก็ได้เหรอ
มามีมีคนปะ
มี อีกมีหนึ่งตี้
มันแคสเลยไหม ว่าไม่แคส
โอ้ไม่ทันน่ะ มีตี้หนึ่งด้วย หนูไปไม่น่าทันน่ะ อุ้ย ทุกคนกระตุกไหม
แม่ไปไม่ทันแม่โดนว่าไปน่ะ
ไม่โดน นี่ไงไรลักกับนาคอสเขาตีกันที่ไหนอะลูก
ไม่รู้เลย
น่าจะสามท่อนะ
จะถามเพื่อนก่อนมีเบอร์มันอยู่
น่าจะสามท่อน่ะ เขาบอกให้ออกจากพื้นที่แล้ว
อ๋อเหรอพี่เดมตีกันตรงไหนอ่ะ
มิเกลมัวทำอะไร
ตีกันตรงไหนอ่ะ ตีมโฮมโปรเหรอ
มิเกลมัวทำอะไร
โอเค
อ่าหนูอยู่กับลูก
ไฟสองเหรอ
อ๋อโอเคโอเคแล้วไป
อ๋อ โอเคโอเค
ทำไมอะมามี
กูโดนอีก
หนูมาเร็วพ่อคนนี้หนูมาประเมิน
คนไหนอะ
ประเมินคะแนนนะลูก
เนี่ยเอางัดไปยังเนี่ย
ขยันน่าจะเลี้ยงเราได้ดูจากการทำงานอืมการขยันทำงานหนึ่งสิบ
แล้วงัดแล้ว
อันนั้นมันแค่การขยันหรือเปล่า หนูต้องดูทุกๆอย่างองค์ประกอบรวม
โอโอเคโอประกอบโอเคมีโอเคเหมือนแก๊ส
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมพี่ทำผมสีนี้อะไม่ชินเลยอะ
แค่อยากใช้เฉยๆครับ
ไปเปลี่ยนตามใครหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับไม่ได้เปลี่ยนตามใครเลย
นี่ลูกหนูค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลิศ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอ้าวันนี่เหรอคนที่หนูเคยเล่าให้ฟังคนนี้เหรอครับ
ที่หนูเล่าว่าอะไรอ่ะ
ที่ว่าหนูที่วันนั้นหนูบอกว่าหนูมีลูกอยู่คนหนึ่ง
หนูมีลูกตั้งหลายคน
ลูก ใช่เหรอ
แล้วหนูเล่าเล่ามันดีไม่ดีคะลูกคนนั้นอ่ะ
อ้าว
ดีดีครับตอนนั้นเล่าดีครับไม่ได้ว่าไม่ดี
มันไม่น่าใช่ลิศแล้วปะ
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
เอ้า
หนูเล่าพี่ว่าไงคะ
ก็บอกว่ามีลูกชายเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อหนูแค่บอกว่าหนูมีแต่ลูกชาย
จำไม่ได้ครับ
หนูไม่มีลูกหญิง
ใช่ครับ
หนูบอกว่าลูกผู้ชายอ่ะ พอตอนแรกก็อยู่กับเราแต่พอมีสาวก็หายไปเลย ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด
อ้าวโหลได้ยินไหมอะโหลโหลไม่ค่อย
นั่นน่ะหายอีกแล้ว
ไม่
เขาอาจจะนี่ก็ได้มีปัญหาหน่อย
อารมณ์มาแล้วครับเน็ตมันเหมือนไม่ดีเลยอ่ะเหมือนได้ยินอะไรไม่ดีเลยใช่
หรอใช่หรอ
อาจจะมีปัญหานิดนึงไงหนูก็ต้องเข้าใจลูกสิครับถูกไหม
อืม หนูเข้าใจตลอดแหละ
อืม
พี่อะมีลูกเยอะน่าจะเลี้ยงลูกเก่งใช่ไหม เวลาพี่เลี้ยงลูกพี่
ใช่ครับ
พี่แบบถามอะไรบ้างคะ
ไม่ได้ถามเลยครับส่วนมากก็ให้ลูกไปอยู่กับพวกเพื่อนๆกับแฟนครับ
เอาลูกไม่ติดเหรอ
ก็ติดครับแต่ว่าไม่อยากให้ลูกมาฟาร์มด้วยไม่อยากให้ลูกลำบากครับ
หนู หนูอยากอยู่กับมีไหมลูก หนูอยากอยู่กับแม่ไหม ลิศ
ครับ
หนูอยากอยู่กับแม่ไหม
โอ้ยอยากอยู่กับแม่มากเลยอะ
หรือหนูอยากไปฟาร์ม
อยากอยู่กับแม่มากเลยไม่รู้จะฟาร์มฟาร์มไปทำไมไม่รู้เหมือนกันเลย
แล้วพี่ฟาร์มให้ลูกหรือลูกฟาร์มให้พี่คะ
อ่าฟาร์มให้ลูกครับแล้วก็ฟาร์มให้ตัวเองด้วยครับ
โธ่
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปฟาร์มข้าวอีกครับหมดแล้วสองร้อยจาน
ฟาร์มข้าว
ใช่ครับ
ไม่ได้ตกปลาตกปลาฟาร์มข้าวทำเห็ดเหมือนเดิมไหมอ๋อไม่ใช่แล้วนี่เขาเปลี่ยนแล้ว
เออ ไม่ไม่ไม่เหมือนครับไม่เหมือนเดิมแล้วจะเป็นแบบงานเก็บอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
ใช่
พี่ฟาร์มเป็นใช่ไหมวันหลังเดี๋ยวหนูฝากลูกหนูไปฟาร์มกับพี่ด้วยดีกว่า
ได้ครับได้เดี๋ยวพาไปฟาร์มครับ
ชอบไหมลิศ
ได้เลยแต่แม่ต้องฟาร์มไปด้วยนะ
หนูจะได้ ไม่แม่ไม่ท่านแม่ไม่ฟาร์มแม่จะไปช่วยงานแก๊งไงแม่มีแก๊งแต่ลูกอ่ะ
อ๋อ
ต้องมาหัดทำงงทำงานกับพี่เขาไง
เหมือนพี่รุนเหมือนพี่รุนจะให้ไปช่วยยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนต้องเดี๋ยวดูก่อนนะ
ถูกไหม ส่งแม่ ส่งแม่เป็นใหญ่ไงส่งแม่เป็นใหญ่
ได้ส่งแม่เป็นใหญ่แล้วเดี๋ยว
ถูก พอแม่มีความสุขหนูก็จะมีความสุขถูกไหมลูก
แล้ว แล้วจะฟาร์มวันไหนเหรอเดี๋ยวพาไปฟาร์มครับ
วันนี้เลยไหมลิศ
วันนี้เลยเหรอแม่ แม่ไปวันนี้เลยเหรอ
อ่าอ่าสัก ให้ทำใจหน่อยแล้วกันลูกเข้ามาครั้งหน้าบอกแม่แล้วกันเนาะ
เอาได้เลยแม่ได้เลย
แต่ดูท่าทางก็ลูกไม่น่าเข้ามาแล้วนะ
เข้าเข้าเข้า
หนูจะได้เรียนรู้หนูจะได้แบบเติบโตเป็นผู้ใหญ่นี่ทำอะไร
คิดถึงแม่เข้ามาไงว่างแล้วไง
หนูจะได้เรียนรู้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนี่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ตบตีอย่างเดียว
อืม
กระทืบคน แต่ตอนนี้กระทืบไม่ค่อยเป็นแล้วใช่ไหมหนู
อ่า
ใช่
ลูกมีความรักไง
หนูต้องเก่งสักอย่าง หน
แต่เก่งแต่เก่งเหมือนแม่ก็พอแล้ว
ู
เก่งยิงปืนอะไรเงี้ยแม่ยิงแม่นแม่นคมคมอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลครับ เอ่อขอพูดใหม่ได้ไหมครับครับผม ฮัลโหลครับได้ยินไหม ได้ยินครับได้ยินครับ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เฮ้ย
ได้ครับได้ครับเอ้า
จะทำเสียงวงเสียงหวานใส่คนอื่นทำไม
หนูได้ยินพี่พูดไหมครับ
หนูได้ยินค่ะหนูโทรคุยให้ไหมคะ
เอ่อลูกค้ารับเลขครับโทรจะโทรเหรอ
ใช่ค่ะ
รบกวนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หนูเห็นพี่ติดติดขัดขัดไง หนูคุยให้ไหมคะ พี่กระเป๋า เอ้ยเลขอะไรคะ
แปดเก้าสามศูนย์ครับแปดเก้าสามศูนย์ครับ
เขาซื้อเหล็กกี่แท่งคะ
เขาบอกว่าอยู่เลเวลล่างครับเขาไม่ได้บอกเลยว่าเอากี่อันครับ
อ้าว แล้วขายอันเท่าไหร่คะ
อันละสองหมื่นครับ
อืม ทำไมไม่รับสายก่อน จะซื้อเหล็กปะเนี่ย
เนี่ยเขาโชว์มาจริงๆนะ
จะซื้อหรือไม่ซื้อ งั้นพี่ไปขายคนอื่นเลยค่ะ เขาไม่รับสายแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมทำไมของพี่มันโทรแล้วแบบไม่มีใครได้ยินเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะคนขายเหล็กน่ะ
ผู้ชายครับผู้ชาย
อ๋อ เขาแคสหรือเปล่าคะ
เอาเหรอครับ
รับเหล็กใช่ไหมคะ
รับรับเหล็กรับเหล็ก
เอากี่แพ็คคะ
เอาสิบแพ็ค
สิบแพ็คส่งตู้ล่านเหรอคะ
ส่งสสอนเออตู้ล่างก็ได้ครับ
ส่งที่ไหนคะ
ตู้ล่างตู้ล่าง
โอเคค่ะ ตู้ล่านนะคะรอแป๊บนึงค่ะ
ครับมีทองไหมทองมีเท่าไหร่
ทองเหรอคะ ทองมีเท่าไหร่ แป๊บนึงนะคะ พี่ทองมีเท่าไหร่คะ
ทองมีสามครับ
รับรับสิบแพ็คเอ้ยรับห้าแพ็คครับ
มีสามแพ็คค่ะ ทองมีแค่สามแพ็ค
สามแพ็คเอาหมดเลยเอาหมดเออเอาหมดเลยครับ
โอเคค่ะ เอาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปส่งนะคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวหนูจะไปไหนไหมคะ
หนู หนูไม่ไปไหน หนูอยู่กับลูกนี่แหละค่ะ พี่มีรถไหมอ่ะ
มีครับเดี๋ยวต้องไปเก็บที่กะลาดทะเลทรายก่อนครับ
โอเคได้ค่ะ งั้นพี่ไปรับเหล็กเลยก็ได้
ขอโทษ ขอโทษนะครับที่ไม่ว่างเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แต่หนูจำไม่ไม่ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ
อืม อะไรจำอะไรหรอ
ฮ่าฮ่าหยอกเล่น
ขอโทษไม่รู้วันนั้นไม่รู้จริงๆก็นึกว่าหนูแบบเห็นหนูเงียบไปเลยก็ไม่กล้าตอบไม่กล้าทักไป
<laughs>
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร แต่จำไว้
อืมจำอะไรอ่ะขอโทษ ขอโทษได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
<chuckles>
ทีหลังก็ทักหน่อยแล้วกัน จะได้รู้ว่ายังมีเป็นห่วงกันบ้าง
ได้ครับ
นี่หายไปเลย
ขอโทษครับ ทีหลังจะถ่ายรูปไปทักไปบ่อยๆนะครับโอเคไหม
โอเคค่ะ พูดให้ได้เหมือนที่พูดแล้วก็ไอ้ทำให้ได้เหมือนที่พูดแล้วกัน
ได้ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ
พี่ไปส่งเหล็กให้ลูกค้าเร็วเดี๋ยวลูกค้ารอนาน
ได้ครับผมไว้เจอกันนะครับ
นะ
เจอกันครับ
เจอกันครับผม
เต็มสิบให้เท่าไหร่ลูก
อืมให้สักแปดละกัน
อ่ะ
อีกสองคะแนนอีกสองคะแนน
ทำไมอ่ะ หักเพราะ
อีกสองคะแนนหักเพราะแต่จริงเขาก็ดีอ่ะคือดีมากเลย
แล้วหักคะแนนเขาทำไม ให้เขาดี
หนูหนูหักเฉยๆเอาหนูสิบก็ได้แม่ชอบไหมแม่ชอบไหมถามแค่นี้
เอาหนูอยากหักเหรอ หนูไม่อยากให้เต็มเหรอ
แม่ชอบไหมแค่นี้
แม่ไม่รู้อ่ะ
โอเคนั้นนั้นไม่เอาหาคนอื่นแต่ก็มีคนที่ถูกสนใจใช่ไหมล่ะ
ยังไม่มีใครถูกใจแม่สักคนนึงอ่ะ
อ๋องั้นไปรายวันต่อไปเลยแม่
แต่ก็มีอยู่คนนึงแต่เขาไม่อยู่แล้ว
พี่เคฟเหรอ
<laughs>
อุ้ยพ่อเคฟเหรออีพ่ออีพ่ออีพ่ออื้อบักลาคิดฮอดไอเคฟพ่อเคฟ
พ่อเคฟหนูไม่รู้มีชีวิตอยู่อีกไหมนะลูก
น่าจะตายห่าตายโหงแล้วมั้งมีฮะ
ฮะ ทำไมหนูพูดอย่างนั้นล่ะ
ไม่พ่อเขาจะไม่ว่ามั้งเขาจะทำงานอยู่หรือเปล่า
เกลมาไปที่นู่นแล้วนะ
หนูไปด้วยมี
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ลูกเดี๋ยวแม่จะไปต่างประเทศหนูไปไหม
ประเทศไหนมี
เอ็ก โอ เอ็ก โอ
ไม่มีเลยยังไม่มีไวสลิสเลย
หนูไปกรอกแล้วได้เลย
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ไปครับเดี๋ยววันว่างน่ะไปเกาะไว้เดี๋ยวไปตามไปด้วย
ไม่ไปใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่ไม่ไป
งั้นหนูอยู่คนเดียวได้ไหมน่ะ
ได้